กลยุทธ์สร้างผู้ติดตามใน TikTok Day สี่ มาแล้วจ้า ซึ่งบทนี้นะคะจะเป็นการเจาะลึกเกี่ยวกับการทำลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ ซึ่งแม่วันใช้ลิงก์สำเร็จรูปนะ ซึ่งใช้เพียงมือถือค่ะในการที่ทำทำลิงก์แต่ละลิงก์แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะใช้ก็ใช้ได้เลย ใครที่ไม่อยากใช้ก็ใช้เป็นลิงก์ของ Facebook ก็ได้ หรือว่าจะใส่ลิงก์ของ LINE ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ แต่แม่วันเนี่ยจะใช้ลิงก์สำเร็จรูป ซึ่งลิงก์ลิงก์เนี้ยเดี๋ยวจะมีรายละเอียดข้างในให้ดูนะคะ แล้วใครนะคะที่อยากจะมีผู้ติดตามใน TikTok มากขึ้น สามารถจะลงเรียนฟรีกับกลยุทธ์สร้างผู้ติดตามใน TikTok ได้เลยจ้ะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนต่างๆของคลิปค่ะ เราจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง TikTok จ้ะ ไปดูกันเลย ทีนี้มาดูหมวดต่อไปค่ะ นั่นก็คือเว็บไซต์ ทีเนี้ยบางคนที่เพิ่งเปิดช่องมาใหม่ๆ ยังมีผู้ติดตามไม่ถึง หนึ่งพัน คน คุณจะสามารถใส่เว็บไซต์ได้ไหม คำตอบคือใส่ได้ แต่เราต้องเปลี่ยนเป็นบัญชีโปรในแบบธุรกิจเท่านั้น ถ้าเป็นบัญชีโปรแบบผู้สร้างจะไม่สามารถใส่ลิงก์เว็บไซต์ได้นะคะ อ่ะ ไม่เชื่อก็ลองดูนะ ช่องนี้แม่วันเปิดมาเพื่อสอนนะคะ เป็นช่องตัวอย่างซึ่งมีผู้ติดตามตอนนี้ หกร้อยสี่สิบหก คนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้า สี่ร้อยสี่สิบหก คน ถ้าเป็นโปรแบบ เอ่อ โปรแบบผู้สร้างจะใส่ลิงก์ได้ไหม ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยน เราจะลองเปลี่ยนเป็นโปรแบบผู้สร้างนะคะ ดูสิคะว่าจะสามารถใส่ลิงก์ได้ไหม ซึ่งแม่วันบอกว่ายังใส่ไม่ได้ อ่ะ ไม่เชื่อลองดู ไปที่จุดสามจุดจ้ะ นะจ๊ะ แล้วก็ไปจัดการบัญชีจ้ะ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นผู้สร้างจ้ะ สลับจ้ะ ผู้สร้างเขาจะถามทันทีว่าเราอันไหนเราก็เลือกไปเลยนะจ๊ะ ตามที่เราถนัดแล้วก็ถัดไปจ้ะ แล้วก็ใส่เพศนะคะ อ่า วิเคราะห์ผู้สร้างเห็นไหมคะว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นบัญชีโปรเขาจะมีส่วนวิเคราะห์ให้ ไม่ว่าจะเป็นโปรผู้สร้างหรือโปรธุรกิจ คุณจะสามารถมีปุ่มวิเคราะห์ ซึ่งจะทำให้คุณทำงานง่ายขึ้นนะจ๊ะ อ่ะ แม่วันไม่ดูนะ อ่ะ ทีนี้ลองไปดูเลย ไปที่แก้ไขโปรไฟล์ อ่า สังเกตเดี๋ยวนะ เมื่อสักครู่เห็นไหมตอนที่เราเป็นโปร เห็นไหมคะว่าช่องที่ใส่ลิงก์เว็บไซต์อ่ะมันมีใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว เห็นไหม แล้วเข้าไปดูในแก้ไขโปรไฟล์ลูก ก็ไม่มีช่องให้ใส่เว็บไซต์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะต้องทำในช่วงแรกคือ หนูต้องเป็นบัญชีโปรแบบธุรกิจก่อนถึงจะใส่ลิงก์ได้ เพื่อให้เขาติดต่อเราได้ งั้นแม่วันขออนุญาตเปลี่ยนเป็นบัญชีโปรแบบธุรกิจจ้า อ้าว เปลี่ยนสลับได้นะคะ ไปที่จุดสามจุดจ้ะลูก แล้วก็ไปที่จัดการบัญชีค่ะ ไปที่สลับเป็นธุรกิจค่ะ สลับเลยค่ะ เวลาสลับเขาก็จะถามค่ะว่าเรามาทำอะไรที่นี่นะคะ ของแม่วันก็นี่นะ ภาพยนตร์ทีวีสตูดิโอนะคะ แล้วก็ถัดไปจ้ะ แล้วก็ไปที่ดู อ่ะ ลองเข้าไปดูแก้ไขโปรไฟล์นะ เห็นไหมว่าลิงก์เนี่ยมาแล้ว ทีนี้เคล็ดลับการใส่ลิงก์ คุณจะใส่ลิงก์อะไรก็ได้ที่คุณต้องการให้เขาเชื่อมโยงไปหาคุณภายนอก เผื่อคุณอาจจะอยากขายของบน TikTok คุณก็ไม่ต้องขายบน TikTok ใช่ไหม แต่คุณสร้างตัวตนบน TikTok จบ คุณก็ไปขายข้างนอก ใน Facebook ใน YouTube ในอะไรก็ตามแต่ แต่ทีนี้ลิงก์ของแม่วันเนี่ยจะเป็นลิงก์พิเศษนิดนึง เป็นลิงก์แบบสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งลิงก์เนี่ยจะทำให้เราสามารถเชื่อมโยงไปได้หลายแพลตฟอร์ม อ่ะ เดี๋ยวแม่วันให้ดู นี่นะคะคือเว็บไซต์ ช่องเว็บไซต์ที่แม่วันใส่เข้าไปนะ ชื่อตามนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นลิงก์แบบไหนนะ อ่ะ ไปคลิกที่หน้าโปรไฟล์ อ่า เห็นไหมคะว่าจะเป็นชื่อช่องสวยงาม ก็คือเราจะมีลิงก์ไปไหนได้บ้างคะ อ่า ไปขั้นตอนที่เราสามารถสมัครเรียนฟรีได้ กดไปที่ YouTube ก็จะเป็นสัญลักษณ์ YouTube นะคะ เพื่อให้เขาสนใจเราใน YouTube เพราะว่าบางคลิปเราไม่สามารถที่จะลงยาวๆใน TikTok ได้ เราก็มาลงใน YouTube นะคะ หรืออาจจะเป็นไลฟ์สดของ TikTok ถ้าใครสามารถไลฟ์สดบน TikTok ได้แล้วก็โหลดคลิปวิดีโอใน TikTok นะคะ ซึ่งจะมีอายุเพียง เก้าสิบ วันนะ ให้รีบโหลดเอาไว้ แล้วก็มาโพสต์ลงใน YouTube นะคะ ก็จะมีคนที่เขาติดตามเราอะค่ะ เข้าไปดูย้อนหลังตรงนั้นตอนที่เราไลฟ์สดได้ เห็นไหม เห็นไหม นี่ไง นี่นะคะ นี่คือ หนึ่ง อันใช่ไหมคะ ลิงก์ลิงก์เดียวไปได้หลายที่อ่ะที่สองไปยังไงคะ ที่สองก็เห็นไหมคะ กลุ่มเรียนฟรี ก็คลิกเข้าไปเลย แม่วันก็ใส่ลิงก์กลุ่มเรียนฟรีเข้าไปอ่ะกดเข้าไปค่ะ อ่ากลุ่มเรียนฟรีเนี่ยทีเนี้ยใครจะขอเข้าเรียนกลุ่มของเราเนี่ยก็จะสามารถเข้าได้ใช่ไหมคะ ขอเรียนเข้าได้เลยเห็นไหมสะดวกไหมอ่ะแล้วมาไปปุ่มที่สามลิงก์ลิงก์เดียวไปได้หลายปุ่มเลยค่ะไปปุ่มที่สามนะ มาเป็นทีมเดียวกับแม่วันอ่าในกรณีที่ใครอ่าสร้างทีมขายสินค้านะคะ หรือว่าทีมงานในการขายสินค้า ก็สามารถเอาลิงก์ที่เขาจะสามารถสมัคร มาเป็นทีมงานเดียวกับเรามาใส่ในนี้ได้ด้วยกัน คือหมายความว่าลิงก์เดียวอ่ะคุณสามารถจบจบงานได้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหมือนนามบัตรดิจิตอลให้คุณอ่ะลองคลิกเข้าไปดูนะคะ นี่ของแม่วันก็คือว่าถ้าใครจะสมัครมาเป็นทีมงานกับแม่วันเนี่ยสามารถกรอกรายละเอียดนะคะ แล้วก็มาร่วมงานกับแม่วันได้เลยเห็นไหม work มากๆอ่ะต่อค่ะลูก ลิงก์ต่อมาเป็นอะไร อ่ะต่อมาเป็นคลิปวิดีโอที่เราแนะนำตัวค่ะอ่านะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอยอดฮิตของแม่วันเลยที่มีคนสนใจถามไถ่กันมาว่าแม่วันทำอะไรแม่วันตัดต่อคลิปวิดีโอ สนุกจังเลยอยากจะได้ให้แม่วันสอนนู่นนี่นั่นแม่วันก็เอาคลิปนี้ค่ะไปเป็นคลิปที่แนะนำตัว ซึ่งเรื่องการตัดต่อคลิปวิดีโอมันเป็นสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราถนัดเราก็เอามาไว้ในช่องนี้ เป็นการประชาสัมพันธ์ตัวของเราว่า นอกจากเราจะชอบเรื่อง TikTok แล้วเรายังตัดต่อคลิปวิดีโอได้อีกเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาคลิปเปิดตัวเนี่ยมาไว้ในลิงก์นี้ได้เช่นเดียวกันเออเห็นไหมแล้วก็ช่อง TikTok ค่ะสามารถติดตาม TikTok ของแม่วันได้อีกช่องนึงซึ่งแม่วันมีกี่ช่องเห็นไหมเห็นไหมเราก็สามารถเพิ่มลิงก์ของ TikTok อีกช่องช่องใหม่เข้ามาไว้ในนี้ได้ เพื่อนก็สามารถไปกดติดตามเราเพิ่มได้ เออ work จะตายลูกเลิศมากนะคะ ใครที่สนใจลิงก์นี้สามารถติดต่อแม่วันได้นะคะ เพราะแม่วันก็เอ่อเป็นตัวแทนจำหน่าย เป็นตัวแทนจำหน่ายลิงก์นี้เช่นเดียวกัน เพราะแม่วันใช้แล้วใช้ดีนะคะ แล้วก็เคล็ดลับการที่เราจะสร้างเพจหน้าเพจหน้าของลิงก์นี้เดี๋ยวแม่วันสอนด้วยนะคะเพจหน้าของแม่วันจะสวยมากๆเลยนี่นะคะแม่วันก็จะสอนแล้วก็ดูแลทีมงานของแม่วันนะคะ ใครที่อยากจะหาเอ่อเอามาไว้ใช้เองส่วนตัวไม่อยากขายก็สามารถติดต่อแม่วันได้ หรือใครที่อยากจะแบบแม่วันหนูอยากจะขายลิงก์นี้เหมือนแม่วันเอามาสร้างเป็นรายได้ ซึ่งมันไม่ต้องขนส่งสินค้ามันแค่ส่งอีเมลแล้วก็ password ไปให้แค่นั้นเองเราก็สามารถจะมีลิงก์เอาไว้ใช้งานได้แล้ว ทีนี้ ก็สามารถติดต่อแม่วันได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวแม่วันดูแลให้นะจ๊ะอ่ะทีนี้ไปที่สอบถามเห็นไหมคะว่าเราสามารถเอา ไลน์ แอดมาใส่ในลิงก์นี้ได้ด้วยจ้ะแม่จ๋าเออ ไลน์ แอดมาจ้ะแล้วก็เปิด ไลน์ จ้ะเออเห็นไหมเลิศนะคะ เข้ามาที่ ไลน์ ได้เลยนะคะเออ ไลน์ แอดก็เข้ามาได้เลยนะจ๊ะแม่จ๋าแล้วก็ไปยังไปที่ Facebook ได้อีกจ้ะแม่ จริงๆอ่ะไปไหนก็ได้ที่เราอยากให้เขาไปรู้จักเราให้มากขึ้นอ่ะเห็นไหมเห็นไหมก็จะในที่ Facebook ของแม่วันละเห็นไหมแม่วันเห็นไหมว่าแม่วันแต่ละวันแม่วันทำอะไรบ้างทีนี้ค่ะ คุณจะใส่ลิงก์ไหนเพิ่มก็ได้ใน Gist Link ตัวนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ หลังจากนี้แล้วค่ะ พอเรามาดูแก้ไขโปรไฟล์ต่อนะคะ ส่วนที่หนูจะใส่ได้อีกมีอะไรบ้าง อีเมลค่ะลูกค้า ถ้าสะดวกใส่อีเมลใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็หมวดหมู่ หนูจะต้องใส่หมวดหมู่ให้ชัดเจนว่าหนูถนัดเรื่องไหนนะคะ ใส่ให้ตรงนะ แล้วก็ Instagram ค่ะ ถ้าคุณมีคุณสามารถใส่ลิงก์ Instagram เข้าไปได้ YouTube เช่นเดียวกันค่ะ สามารถใส่ลิงก์ YouTube เข้าไปได้ Twitter ก็ใส่ได้ แต่ที่ไม่ที่ยังขาดอยู่เมื่อสักครู่เห็นไหม ก็คือกลุ่ม Facebook ซึ่งเราจะใส่เพิ่มใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวคลิปวิดีโอที่เราอยากจะประชาสัมพันธ์ แล้วก็ร้านค้าที่เราต้องการให้เขามาเป็นทีมงานกับเรา ลิงก์พวกนี้จะใส่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น Gist Link ตัวนี้ค่ะ ช่อง Gist Link ตัวนี้เลยค่ะ ที่จะสามารถทำให้ทุกคนนะคะ เชื่อมโยงคุณเข้าไปหาทุกช่องทางที่คุณทำธุรกิจอยู่ ทีนี้ค่ะ ภาพรวมของเราตอนนี้เราเรียบร้อยแล้ว ภาพหน้าโปรไฟล์วันนี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าหนูเอาเคล็ดลับตามนี้ไปใช้ ผู้ติดตามจะเกิดความมั่นใจและสามารถติดต่อสื่อสารกับตัวหนูได้มากขึ้น
การบ้านวันนี้ค่ะ อยากให้น้องๆนะคะ หัดใส่ลิงก์ค่ะ อาจจะใส่ลิงก์เป็น ไลน์ หรือว่าอาจจะใส่ลิงก์เป็น Facebook ก็ได้ ใครใส่ลิงก์เป็นเรียบร้อยแล้ว สามารถส่งการบ้านใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ ในโพสต์ของ Facebook กลุ่มปิดนะคะ เดี๋ยวแม่วันจะเข้าไปดูแล้วเข้าไปกดลิงก์ให้นะ